ผมจะมา เล่นเกมเลี้ยงเจ้าแมวFloppaภาคที่สองนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา เล่นเกมเลี้ยงเจ้าแมวFloppaภาคที่สองนะครับ นี่ อันนี้เป็นภาคที่สองฮะ เนี่ยครับก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะ นี่ก่อนอื่นฮะ ซื้อ roommate ก่อนเลยครับอันดับแรก นะฮะเป็นใครที่เล่นมาก่อนฮะภาคหนึ่งก็จะรู้ step นี้นะก็คล้ายๆเดิมครับ นี่ขออ้าวยังไม่ได้นะ โอ้ย ก็ขอตังกดที่คลิกที่Floppaฮะ แล้วก็คล้ายๆเดิมครับภาคสองนะ เพิ่งออกมาไม่นานครับ ไม่กี่วันเองฮะ นี่กดไปเลยฟาร์มตังครับ ก่อนอื่นเลยฮะ ต้องซื้อปฏิทินนะมันมีปฏิทินด้วยครับ มันเล่นยากกว่าเดิมนะ นี่ นี่เป็นฤดูใบไม้ผลินะ โอเค ขอตังFloppaแป๊บหนึ่งครับ โอ้ย hungry อีกแล้ว ต้องฟาร์มเงินเพื่อซื้อ maid นะ ใช่ ประหยัดตังค์ไปนิดนึงครับ <coughs> นี่ฮะFloppaไปกินข้าวแล้วครับอ่าเดินไปแล้ว ข้างล่างที่เป็นแถบสีเขียวครับก็จะเป็น อ่าค่าความสุขนะ โอ๊ย ขี้อีกแล้ว แบบก็เหมือนเดิมฮะ ปุ่ม save ตรงนี้ไม่มีนะจะเป็นมุม มุมขวาครับนี่ กด save ฮะ สิ่งสำคัญคืออย่าลืม save ครับไม่งั้นมันจะหายนะที่เราเล่นไว้ครับ หมดตังเลย ใกล้หนึ่งร้อยแล้ว โอ้ย Floppaหนีแล้วครับ นี่ได้ตังมาเยอะเลยฮะ ซื้ออาหาร มันมี อ๋อที่ฝนเล็บเหมือนเดิมครับ แล้วก็มี cookbook เป็นสูตรอาหารทั้งหมด มี dream catcher มีอะไรเยอะแยะไปหมดฮะค่อยมาว่ากันนะครับ โอ้ยปุ่มค้าง โอเคเรียบร้อย กดเอาตังค์ครับ Floppa หนีนะฮะ ก็ผมขอฟาร์มตังก่อนครับ ก็ตอนนี้ครับ ผมฟาร์มตังให้ถึงหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดแล้วนะ ผมจะซื้อแม่บ้านครับ เอาไว้มาช่วยนะ ตอนที่ผมฟาร์มเนี่ย ผมได้ซื้อ cat poster ไปนะ ไหน เฮ้ย ใช้พันห้าเลยเหรอ โอ้โห เหมือนจะแพงกว่าภาคที่แล้วนะ ผมว่าผมซื้อ ที่ฝนเล็บแมวก่อนนะครับ ก็อันนี้ เอ่อ อาหาร Floppa ก่อนฮะ ผมเลี้ยงเจ้า Floppa เนี่ยไปสามวันละ เก็บ ใช้พันห้าครับ แพงกว่าภาคที่แล้วนะ ภาคที่แล้วแค่ถึงพันครับ เหมือนจะเล่นยากกว่าเดิมนะ ค่อยๆฟาร์มครับ โอ้ย Floppa หนีขี้อีกแล้ว เหมือนว่าในภาคนี้ครับ เจ้า เอ็น พี ซี ครับพ่อค้าเร่ร่อนนะ ไม่มีแล้วนะ พวก auto clicker เข้ามาขายใน เออเว็บหมดนะ เนี่ย ในคอมเนี่ยครับ เอาตังค์ไปเรื่อยๆครับ นี่สองร้อยสิบสองแล้ว ค่าความสุขเขาจะอยู่ข้างล่างนะ ก็ save ก่อนครับ นี่ โอ้ข้างล่างเขาจะเขียนอยู่ครับว่าความสุขเท่าไหร่ ถึงจะได้ได้ Floppa จะตอบตังค์เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ความสุขสี่สิบเจ็ดนะ ระดับแค่คูณหนึ่งนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็คือจะแค่ศูนย์จุดห้า ไปกินข้าว Floppa ค่อยฟาร์มตังค์ไปเรื่อยๆครับ เกมนี้เล่นเพลินๆนะ ภาคสองครับ เล่นยากกว่าเดิมมากเลยฮะ พวกของพวกอะไรภาคเก่าก็รู้สึกว่าแม่บ้านเนี่ยจะแค่พันหนึ่งครับ ภาคที่แล้ว ก็ Floppa ครับ map เลี้ยง Floppa ครับ ภาคแรกนะ ผมยังไม่ได้ปลดล็อกฉากจบนะ เพราะว่ามันฟาร์มตังนานครับ ผมเพิ่งฟาร์มได้หนึ่งแสนล้านเองนะฮะ สำหรับตอนนี้นะ ผมซื้อเนโกเมดก่อนครับ นี่มาแล้ว โห หน้าตาเหมือนเดิมเลยครับ นี่ก็มาคอยเติมอาหารช่วงลูก Floppa นะ Floppa ลมไม่ดีครับ แล้วก็มีหน้าที่แค่ฟาร์มตังค์นะ ดูอีกทีฮะ นี่ครับ ก็คลิกไปเลย น่าซื้อเตียงนอนนะ เตียงนอนก็ห้าร้อยเท่าเดิมนะ รอแม่บ้านมาเขียนครับ นี่ฟาร์มครับฟาร์ม ฟาร์มตังไปเรื่อยนะ ข้างนอกก็เหมือนจะมีพวก เหมือนเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นแสงสีเขียวนะ ผมเห็นในบ้านครับ เหมือนผมเห็น เหมือนจะมีชั้นสองด้วยนะ นะครับ บันไดนี่ เป็นชั้นสองก็ชั้นใต้ดินนะ ต้องซื้อกุญแจปลดล็อกนะครับ สองหมื่นฮะ ปลดล็อกออกไปข้างหน้าครับ ไปนอกบ้าน วันนี้วันที่เท่าไหร่เลย ต้องดูปฏิทินนะ อัปเดตใหม่ครับ ไม่ใช่ เป็นภาคสองนะ ภาคสองไม่ใช่อัปเดตใหม่ครับ นี่วันที่สี่แล้ว สำหรับการเลี้ยง Floppa ผมขอค่าเช่าเพื่อนก่อนนะ เรียบร้อย เพิ่มค่าเช่า ผมว่าผมจะซื้อเตียงนอนนะ ไหนเอ่ย นี่ แคทเบส มี house plant ด้วยนะ ถางปลูกต้นไม้ โอ๊ย ความสุข Floppa เหลือน้อยนะ ลูบหัวครับ พอคลิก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  ให้แม่บ้านมากินฮะ กินเสร็จก็ไปเล่น กินเสร็จไปขี้แล้วก็ไปเล่นนะ เหมือนแมวในชีวิตจริงนะครับ ที่ไม่เหมือนในชีวิตจริงก็คือ ขี้เป็นตังครับ นี่ซื้อ House Plant นะ บวกสามเงินที่ Floppa อือออกมานะ มี cookbook มี Miss Floppa มี baby bowl เหมือนเดิมนะ คล้ายๆเดิมครับ อุ้ยตัง เนี่ยฮะ นี่ save ครับ ก็ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบเลี้ยงเจ้าแมว Floppa ภาคสองอีกก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย